โอ้ เลี้ยวกล้องวะ นี่ไฟหลายอยู่
เอาพี่น้อง หลังจากนอนเว็นตื่นขึ้น ปลุกเธอขึ้นมา ปลุกเสกอีกคือเก่า
จับ
ไปได้ล้อยางมาให้ครับนี่ เอา โอ้ จับนี่บ่ เอาตัวใด
ตัวเทิง
เออ เดี๋ยว
เปลี่ยนเป็นรถแข่งแล้วเดี๋ยวนี้
เปลี่ยนเป็นรถแข่ง
เดี๋ยว ล้างก่อน
สิพร้อมสิลงแข่งลงสนามแล้วพี่น้อง
มันคือเอียงวะเนาะ
เอายิง
นี่เห็นตัวมันสิดูด
เอา
เอาวะ
เขาอีก อีก อีก เออ พอ เราต้องคันดีๆครับ เพราะว่ารถเรามันแรง
รถแล่นเร็วเนาะ
รถความเร็วครับพี่น้อง เอา เฮาเปลี่ยนจากยางสนามนะครับ อันนี้เขาเอิ้น ยางสิงห์ทะเลทราย
โอเค
เฮาใส่ยางรถยนต์เลยบัดนี้ โอ้ ปีน ปีน
เดี๋ยว
เออ ไปได้ ว่าสิเอาล้อแม็กมาให้พี่น้อง เขาเจ้าขายแพงหมดเลยบ่ได้ซ้ำ อู้ แต่ได้ล้อแม็กอย่างเท่เลยนี่
นี่เงียบๆ มันต้องอย่างนี้ เดี๋ยวกูจะหมุนนั่น เอาข้าง
เอา
เบรกอยู่
ติดเบรก เอา เออ พอ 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 ไกลแล้วลูกพี่ อันนั้นมันไกลไปแล้ว ขึ้นไปอีก อีก พอไปทางพุ่น เออ นั่นแหละ พอ อยู่แถวนั้นแหละ เออ เฮ้ย เบียร์ โอ้ พร้อมจวดแล้ววะนี่ ใส่ล้อยางใหญ่กว่าเก่า หันกว่าเก่าได้ดิ
ทดรอบเลยได้ล่ะ
ฮะ
ทดเลยได้รอบยังตะวินว่าจะบอกไปแล้ว
โอ้ย จะเพิ่มวินนี่ จะเปลี่ยนนี่นะบ่นี่เหรอ เปลี่ยนรอบเก่า
นี่ดิ ตัวนี้หน่อย มันมีดิ มันมีดิ
อ๋อ ทดแค่สเตอร์ตัวนี้ให้มันน้อยลง ไอ้ตัวนี้อันใหม่มันบ่นี่หรืออันเก่านี่
อันเก่า โอ้ อันเก่า
อันเก่า ทดซ้ำนี่ แต่ว่าใส่ล้อใหญ่กว่าเก่า <laughs> โอ้ย มันก็สิซ้ำเก่าตัว <coughs> แล้วเราบอกเดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ เอา อ๋อ
นกหาง
วับ
เตะ จุบวก
เอา โอ้
เออกัน
มันจังมีหม่องอันนี้เนาะ เดี๋ยวจังค่อยยกขึ้นครับ
ตายตัวนี้
ตัวนี้ใส่ริมอีกวันนี้
ก่อน
เอาเดี๋ยวเปลี่ยนอย่างกัน
ก่อนก็พิมพ์ล็อก
โอเค
อย่างมันมาลงไปไหม
อันนี้ก็ สร้างจากวันนอนครับ
อยู่เฮียนสาม
อยู่เฮียนนี่สามบ่ติดจักตัว
บ่ติดจักตัวอยู่
อันนี้ก็ปลุกเสกเกินครับนี่
สายขาดไปดิ สายกระดิ่ง
เอา อันนี้พร้อมแข่งแล้วครับ มาเลย
มึงว่าคือเนาะดำ
ผู้ใดว่ารถแห้งๆ นี่มา
มา
มา
ว่ากัน
พร้อมเสมอ ให้เราว่าพร้อมเสมอ เจ้าไหนที่ว่าขังมาครับ <laughs> ไผสิแล่นหันกว่ากัน
เดิมพันแม่น
เออ อุ้ย
ตัวอะไรว่ามา
แม่นบ่เว้ย แล่นบ่มีเรานี่ มันสิแล่นได้เจ้าบ่นี่ บ่อยู่ รถผู้ใดมาพุ่น
เอ้า มายิงนี่มึง ผมมาจับนี่
เดี๋ยวจับยิงมา เอาติดแล้วครับ โอ้ เอาสายพานไหม โอ้ บ่แม่น
มันบ่ได้ล็อก
บ่ทันได้ล็อก เบรก นั่นละเบรกพอดี เตะใส่ลูกยาง
เอา
ไป เอ้ย
โอ้ เลี้ยวกล้องวะ
โอ้
นั่น มันเหยียบจะพอดีแล้วนะ เอาตัวที่หน่อยพอดีเลย
วินน้ำใหญ่หมดเนาะ
โอ้ย เลี้ยวสูงมัน มึงเบิ่งล้อมันหมุนเองเด้อน่ะ
เอามันก็แตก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 ขนาดนี้แล้ว โอ้ย เราเปลี่ยนสเตอร์น้อยไม่ได้ตัดโซ่
ลอง ลอง
ลอง ทางดำมาทางดำ ทางเรียบเอา
ตายเลย
<laughs> หยอดพวงมาลัย <laughs> โอ้ เขาห่ม จอด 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 ยอ ยอ เออ มันคือหันนะไม่ใช่เหรอ
มันหันแต่แรกๆแหละ
มันหันแต่แรกเหี้ยหัวหลาดออก เออ
ตัดเทเลอร์แล้ว
ตัดเทเลอร์ ปลาเราว่าตัวนี้เอาไว้แล่นหลังถนน เอาไว้แต่ลากกันเนาะ
นี่ไปตึกแห
ยี่ไปตึกแห
เนาะ ไปเลยเนาะ
นี่เราต้องเปลี่ยนวินหน้าหน่อยอีกอันนึง
กระทะน่ะมันอันนี้เนาะ กระทะนั่นกลัวหูมันบ่ได้กันเนาะ
ยางมันก็ แต่ว่ายางมันเอาคือนี่แม่นบ่ ไปดูกระทะเทรลเลอร์ก่อนครับ เพราะอย่างเราว่าจะตัดครึ่งนะครับทุกคน <laughs> ไปเราว่าจะตัดครึ่งมาซั่น ปลาเราว่าจะตัดครึ่งไอ้นี่ คันเขียวไม่งของเต็มเลยว่ะ นี่
เปิดไปวี่ไปจุดหนึ่งเลยเด้นี่
ได้บ่ปลาเรา
นี่กูเอาฮูน็อตมันบ่ได้กัน แต่เบ้านี่ได้นี่ นี่กูต้องใส่ฮูน็อตนี่
ฮูน็อตเจ้าลองวัด เคยวัดเบิ่งยัง
บ่
ไม่ เราว่าสิตัดครึ่งครับนี่ เอาแต่กระบะนี่เฮ็ดเป็นเทรลเลอร์ว่าซั่น
โอ้
โอ้โอ้ กุญแจสตาร์ทรถครับ
บ่ต้องไปตรงนี้ สิได้
เว้ย เราว่าตัวนี้เคยพาปีนลงคลองละเทื่อหนึ่ง เซาขี่เลยว่าซั่น สามล้อนี่ นี่เราว่าตัดกับเอาเฮ็ดเทรลเลอร์ เอาไว้ถ้าย้ายคันนั้นว่าซั่น เอาไว้ถ้าย้ายคันที่ซื้อมาครับ สายดัดแปลงครับพี่น้อง แค่นี้มักเฮ็ดกันเลย พี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง สั้นๆครับ สวัสดีครับ